สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พ้อกับบ่าวพลสายจ๊วดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยเนื้อขมๆ ผักก็มีต้นหอมผักชีพี่น้องเอ้ย ผักกาดหิน เนื้องามๆเลยพี่น้องเอ้ยเนื้อกับสะใบายนาง บ่าวพลหั่นเนื้อพี่น้องเด้อบ่าวพลสิหั่นเนื้อบางๆแล้วก็บ่าวพลก็สิสับมื้อนี้บ่าวพลสิก้อยสับพี่น้องเอ้ยก้อยเนื้อแบบสับ สับมุนๆเนื้องามๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลสิเฮ็ดแบบขมๆก้อยแห้งๆพี่น้องใส่ใส่เนื้อกับสะใบายนางสะใบายนางก็แบบสีขาวพี่น้องบ่ได้กินก้อยเนื้อโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยากนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ยก้อยแบบบ้านเราก้อยแห้งๆใส่เลือดจักหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่าวพลสับประมาณนี้ล่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาซอยสะใบายนางพี่น้องซอยนี่ก็แล้วแต่พี่แต่น้องนะครับเด้อตอนใหญ่ตอนน้อยบ่าวพลก็ซอยคือในคลิปนี่แหละครับซอยแล้วก็เอาไปรวมกันกับเนื้อพี่น้อง เนื้อกับสะใบายนางมื้อนี้ก็ประมาณเกือบๆครึ่งโลสี่สี่สี่ขีดพี่น้องสี่ขีดครึ่งใส่เกลือพี่น้องบัดนี้มื้อนี้สิเน้นเกลือครับผม เกลือจักสามช้อนชาพี่น้องสามช้อนชาเน้นเกลือพี่น้องบ่ต้องไปเน้นน้ำปลามันสิคาวใส่ผงชูรสสองช้อนชาพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่พี่แต่น้องนะครับเด้อไผมักน้อยมักหลายใส่พริกพี่น้องเอ้ยพริกป่นสองช้อนแล้วก็ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วสองช้อนส่ำกันกับบักพริกสองช้อนโต๊ะน่ะตานี้เราก็บ่าวพลสิบ่คนครับบ่าวพลสิใส่ถุงมือแล้วก็คลุกเอาพี่น้องเอ้ยยำยำใส่กันให้มันมันจั่งแซ่บจั่งเข้ากันเข้าเครื่องพี่น้องไปคนซื่อๆมันบ่ค่อยเข้าเครื่องดอกแบบนี้บ่าวพลว่ามันเข้าเครื่องคลุกคลิกขนาดพี่น้องเอ้ยแซ่บแบบนี้แซ่บกว่าแบบแบบแบบคนเอาพี่น้องคั้นให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ยคลุกคลิกเลยมื้อนี้บ่าวพลสิบ่ใส่เอ้ยสิใส่น้ำปลาอยู่แต่บ่ใส่หลายพี่น้องเอ้ยใส่หลายมันสิคาวผมว่าก้อยนี่เน้นเน้นเกลือพี่น้องใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องบ่ใส่หลายใส่พอติดนัวบัดตาที่นี่ก็ใส่ดีพี่น้องพี่น้องดีงัวดีขวดเฮานี่ล่ะดีสำเร็จรูปเฮานี่ล่ะมักขมก็ใส่หลายขมๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ตานี่เราก็ใส่อันนี้จักหน่อยพี่น้องเอ้ยใส่เลือดจักหน่อย ใส่สีจักหน่อย เพราะเป็นสีสัน หน่อยเดียวก็พอพี่น้องเอ้ยก้อยแห้งๆก็ใส่ต้นหอมผักชีพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่เฮานี่ล่ะ แล้วก็ขยำให้มันเข้ากันนี่พี่น้องเอ้ยซอยตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อผักมันจั่งเป็นตากิน บ่ต้องไปซอยตอนน้อยนี่พี่น้องเรียบร้อยเห็นบ่ ซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันมักก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือบ่ต้องใส่น้ำปลาหลายพี่น้องให้เนี่ยบ่าวพลแนะนำให้ใส่ ให้ใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือใส่ดีเข้าไปนี่พี่น้องเห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อุ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆพริกดิบเป็นหน่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ยจวดบัก สี่สิบเข้าไปนำนี่สุดยอด พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆ ก้อยแห้งๆพี่น้องเอ้ยงามๆเลย ขมอ่ำหล่ำ หักพริกดิบไปพร้อมพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆ จวดสี่สิบไปนำโอ้ยเข้าท่าเลย ไปพี่น้องไปกินข้าวกับมันนำบ่าวพลครับผม นี่พี่น้องแก้มผัก ม้วนผักใส่โลด คุยบัดนี้ คุยก้อยเนื้อขมๆ พี่น้องเอ้ย ก้อยอีสานบ้านเฮา สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวหอมข้าวเหนียวคุย พริกดิบเป็นหน่วยๆพี่น้องเอ้ยตอกสี่สิบลงไปนำ อู้สุดยอดพี่น้องเอ้ย ครับผมจังได๋ค่ะ คันมักก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพลสายจ๊วดนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวพลนะครับเด้อบ่าวพลจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม บักพริกเป็นหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย ถึงใจขนาดครับพี่น้องเอ้ย จวดสี่สิบใส่พร้อมพี่น้อง สุดยอดขนาดครับผม ก้อยเนื้อขมๆจวด บักสองซาวใส่อู้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย